ครับจริงแล้วก็ถือว่าผมอยู่ในโนนสะอาดก็ถือว่าผมเนี่ยเป็น คนหมายถึงว่าคนที่ คล้ายๆว่าคือบ่ ความเว้าเป็นจังหนึ่ง
อ่า
ความคิดเป็นจังหนึ่งเนี่ย
ครับ
คือในชุมชนของตำบลโนนสะอาดเนี่ยครับผมก็อยากแนะนำอยู่
อืม
เพราะว่าสิ่งดีๆ ผมก็อยากให้หมายถึงว่าตำบลโนนสะอาดของพวกเขาเนี่ยครับได้มาใส่หรือได้มาใส่น้ำโนนสะอาดของหมวดผมเดี๋ยวนี้ก็พึ่งหมายถึงว่าเขตหนึ่งคือของทั้งทุ่งโพนเนี่ยก็ใส่มาแล้วที่ในเขตสองของไอ้บ้าน ไอ้ขึ้นน้ำเกียงของท่านสทประพิษเล่าก็ถือว่าด้วยผลสำเร็จที่นี่ผมก็ขอฝากไปทั้ง ทีมงานหรือว่าผู้ที่ไอ้เกษตรกรที่ ที่ว่าที่บ่สิลงทุนหลาย ตั้งแต่จังปลูกอ้อย ปลูกข้าวมันก็ต้องใส่สารเคมีใส่ปุ๋ยคือกันครับ ได้ปลูกแตงโมจังซี่ครับแต่ว่าก็ คือหมดผมได้ใส่มาแล้วจังสมแดงสิก็ถือว่าต้นทุนประหยัดผมก็ยังขอฝากที่ฝากน้องเกษตรกรที่ ได้ฟังได้ชมดูในขณะนี้ครับก็ซอยเอาไปคิดซอยกันว่าเออใส่ลงเบิ่งกันนะมันสิแม่นคือเพิ่นใส่บ่น้อ
ครับ ครับ
จังซี่ครับอ่าก็
ใส่สมแดงถือว่าต้นทุนประหยัดดีครับ
ครับ
ปกติแล้วเขาว่า ไร่แตงโมผมหายี่สิบใบเขาว่าลงทุน อย่างไรเขาว่าหาหมื่นขึ้น บัตรผมมาใส่ บัตรผมมาเฮ็ดอันนี้ผม เบิด สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยครับ
ประหยัดหลายเนาะ
มามือนั่นคือว่าเป็นแสนสันพ่อตัวที่สัน
เอา บ่ให้บ่ให้ทั้งไอ้ผู้เจ้าหนี้นะครับพ่อเจ้าหนี้มาทวงหนี้ผม
เฮ็ดให้ลูกเต้าเนาะ
เดี๋ยวนี้ผมติดหนี้สมแดงท่าน
น้องนุ่งนี่เป็นทุกข์น้ำตัวนี่เนาะ
เท่า ว่าเนี่ยเราก็เลยมาดูหลายว่าเป็นหนี้เป็นแสนอย่ามาบอกอย่ามาถามดูนะไปให้ไก่สักวัน สิเอาให้ดอกย้ำใดก็สิให้ดอกผมวางสิเนาะ เพราะว่าตามหลักแล้วเขาลงทุนหลายอีหลีครับ ที่เบิดสองหมื่นกว่าเพราะหยังเพราะว่าผมเบิดปุ๋ยไป อ่าเบิดปุ๋ยไปสิบหกลูกได้ครับนี่ยี่สิบไร่
นี่ว่ามันหาสอบป่ะ
ยี่สิบไร่
ครับเบิดปุ๋ยไปสิบหกลูก
ปุ๋ย สิบหกกระสอบ
ครับต้องได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นด้วยครับ
จ้ะฉีดส้มแดงจักเทือค่ะ
สีสำแดงเจ็ดครับ
เจ็ดเทือ
กันร้อนเดียว
เจ็ดเทียบเทียบแพงครับก็ร้อนนี่กับพันกว่าบาทเองเนาะ
บ่เบิดแม่ใส่
เนาะ เนี่ย
อ๋อพัน
ยังใส่บ่เบิดเนาะเท่าเดิมนี่เนาะ
ครับ นั่น
เอาอีเลยไปเมืองแม่อยู่เฮียนน่ะถามพี่ร้องเลย
จ้าจ้า
ครับ
นี่ก็คือเขาคัด
เอา
ก็มาฉีดตรงนี้ยังเป็นหนี้อยู่นี่สามพันกว่าบาทเนี่ยฉีดรวมด้วยกันนี่นี่
แสดงว่า กันร้อนนี่กับพันกว่าบาทปุ๋ยนั่นกับพันกว่าบาทเนาะถือว่าแก
จบเลยครับ แล้วก็บ่ได้มาฉีดการเพี้ยกันแมลงกันบูดกันเนาะบ่ได้ใส่สารเร่งแดงบ่ได้ใส่สารเร่งหวานเร่งแดงหวานธรรมชาติแดงธรรมชาติแตงผมเอาอีหลี
แกใส่ปุ๋ย
มั่นใจ
ปิดไว้ปิดไว้
เขาได้ จักใส่ อ่ากันเชื้อรามั่งสารเร่งให้แดงมั่งดีบ่ดีเอาฟอรินซุมยานฉีดศพมาฉีดเนี่ยแตงให้มันหยาบเวลาขึ้นรถมันสิย้อนบ่แตกผมเท่าเขา
จ้ะแต่ว่านี่สทบ่ได้ฉีด
ของที่เฮานี่ ของที่เฮาบ่มีครับล้านเปอร์เซ็นต์มั่นใจของ
และให้ส้มแดงจักเปอร์เซ็นต์คะ
ให้ส้มแดง ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
โอ้